สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็อยู่กับผมเบียร์สกี้นะครับ ก็ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ โอ้โหไม่ได้ลงคลิปมาเป็นเดือนได้เลยมั้งครับเนี่ยก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะเพราะว่าติดงานนิดนึงครับ งานเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็วันนี้ไม่ได้มาเกม Minecraft นะครับ ก็มาเกม PUBG New State นะครับ ก็เปิดไปวันแรกนะครับ วันนี้แล้วก็ไปดาวน์โหลดมาเล่นได้นะครับ ก็จะมาลองกันหน่อยครับ ซึ่งผมก็ได้ลองเล่นไปแล้วนะครับ ก็ประมาณ 2-3 ตานะครับ ก็โอเคเลยนะครับ ภาพสวยมาก วันนี้จะมาเล่นเป็นโซโล่นะครับ มาดูว่าเราจะอยู่รอด ได้ถึงขนาดไหน <laughs> ก็บอกว่าผมก็เล่นไม่เก่งนะครับ แต่ว่าชอบเล่นเกมแนว FPS หรือว่าพวก Battle Royale อย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ก็มาดูกันฮะ โอเคครับ ก็เข้ามาที่เรียบร้อยนะครับแม่ ต้องบอกเลยว่าภาพนี่คือสวยงามมากนะครับ เหมือน PUBG ในคอมเลยนะครับ ยิ่งเล่นแบบโหมด FPS แล้วก็ยิ่งได้ feel ในคอม มากๆเลยนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะยังไม่ลืมกันนะครับ ก็ไม่ได้ลงคลิปตั้งนาน <laughs> อย่าเพิ่งลืมกันนะทุกคน ผมก็พยายามไปตอบคอมเมนต์หลายๆคนที่เข้ามาเมนต์ในแต่ละคลิปอยู่นะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ มาดูตัวเกมแม่เปิดมาเครื่องบินอย่างสวยนะครับ ดูดิผู้ชม เราจะไปลงไหนกันดี โพชิงกิไหม แหมได้ยินข่าวว่าเป็นเมืองเดือดอุ้ยดูกราฟิกเขาทำมาได้แบบดีมากๆเลยนะครับ เปิดมาวันแรกก็อาจจะมีแบบเซิร์ฟหน่วงๆหรือว่ากระตุก ไม่ก็แบบเซิร์ฟหลุดอะไรอย่างนี้บ้างนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะ เกมเปิดวันแรกนะครับ มีคนด้วยคุณผู้ชมเขาไปลงนู่นนะ นะฮะ มีหนึ่งคนนะคุณผู้ชม มีปืนให้เราไหมเนี่ย มีแต่ตังค์ฮะ ตังค์นี่เราสามารถเอามา ซื้อเขาเรียกว่าซื้ออุปกรณ์จาก อุ้ย ทำไมผมวาร์ปไม่นะ ซื้ออุปกรณ์จาก สั่งพวกของจากโดรนนะครับ กดตรงนี้นะครับ ก็สั่งได้นะครับ ก็จะมีโดรนมาส่งของให้เรานะ เกมนี้ต้อง ฟังเสียงนะครับ โดนหัวแล้วนะ ไม่เข้าหรือเปล่าเนี่ย บางทีภาพสวยไปนี่ก็มองยากเหมือนกันนะครับ มันจะอยู่ในนี้นะฮะ เมื่อกี้มันเห็นอะไรออกมา เฮ้ยผมยิงไม่โดน โอ้โหเจ็บหนัก เราเจ็บหนักอะ คุณผู้ชมว่าเข้าไหม
何？お前はもう死んでいる。
เฮ้ย เขาอยู่ชั้น2นะ เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นไหม ผมรู้แล้วคุณผู้ชม เราต้องเอา ตูตีขึ้นไปฮะ เรามาดูวิธีการชาร์จคุณผู้ชมผมจะตายปะ นี่แน่โดนไป มันคือการหลอกล่อฮะ เราปาระเบิดควันขึ้นไปนะ แถวนี้มีรถไหมเนี่ย เฮ้ย มันจะมีรถขับมาคุณผู้ชม ยิงเรียกแขกได้ไหม เจอแล้วฮะ ผมกลัวเขาฉกหลังเรามากเลย เฮ้ย ข้างหน้าหรือเปล่าเมื่อกี้ โอ้เลดโซนลง ใช่ฮะ เมื่อกี้เขาวิ่งไปนู่น นู่นไงฮะ เขาเห็นเราปะเนี่ย เราจะยังไม่เปิดจุดนะ นี่เราเปิดจุดไปเลย PUBG Mobile เนี่ย ส่วนมากเขาจะเล่นกันที่โหมดอะไรนะ Third Person ใช่ไหม บุคคลที่3 ใช่ไหมฮะ แล้วแบบจับคู่ของ FPP หรือว่าแบบมุมมองบุคคลที่1นี่จะ หาห้องนานนิดนึงนะ เพราะว่าไม่ค่อยมีคนเล่นนะ แต่ว่า ของ PUBG New State เนี่ย คนเขาค่อนข้างจะเล่นโหมดนี้กันเยอะนะครับ แต่ว่า โหมดบุคคลที่3ก็เล่นเยอะเหมือนกันนะ ใครที่อยากเล่นโหมดFirst Person ก็แนะนำเลยนะครับ เกมเพิ่งเปิดวันแรกด้วยนะ อาจจะมีบั๊กอะไรก็ ไม่เป็นไรนะคุณผู้ชม <laughs> เดี๋ยวเขาคงปรับปรุงนะเฮ้ย airdrop มีคนเก็บไปหรือยัง อุ้ย มี ghillie suit อะแล้วก็ มีเกราะเวล3แล้วก็หมวก3อะ ไปฮะ เราไปกลางวงกันเลยดีกว่า เพราะว่า เป้าหมายเราคือเราต้องกินไก่ โอ๊ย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 ความ จะรอดไหมเนี่ย ครับเฮ้ยมีคนยิง ไม่ได้คุณผู้ชม มุมเราเสียเปรียบมาก เจอแล้วฮะ อุ้ยโดนหัว มันมีมอเตอร์ไซค์ตามมาข้างหลังนะครับ เขาผ่านปะ เขาผ่านเราจะได้เก็บของได้นะครับ เราจะค่อยๆเล่นไปครับเราจะ ไม่เข้าไปเยอะไป ไม่ <laughs> ใช่แต่กลัวตาย เราต้องเล่นแบบขอบวงนิดนึงอะไรอย่างนี้ เราไปเล่นตรงเนินฝั่งนู้นนะตอนนี้ก็เหลืออยู่14คนนะเฮ้ยมีคน ใช่ปะ มีรถจอด มันมีคนอยู่ตรงรถนะ โอเคฮะเรียบร้อย เราไม่อยู่นานฮะ รถเกมนี้ค่อนข้างจะขับยากอยู่นิดนึงนะ ฟีลเหมือนเราเล่นใน PC เลยครับ มีคนคุณผู้ชม เมื่อกี้มีคนเดินนะ มีรถมาครับ กลัวข้างหลังเข้ามามากเลย ผมไม่รู้ว่าเขาไปไหนแล้วอะ โอเคฮะ เราต้อง ยาน้ำเราก็เหลือน้อยแล้วอะ เราปั๊มอะไรดี ปั๊มขวดแล้วกันนะ ไม่รู้ว่าบ้านจะมีคนไหมแต่เราต้องขับไปดูก่อนนะเพราะว่ามันเป็นจุดที่ดีที่สุดสำหรับวงสุดท้ายนะใครมีบ้านอยู่ก็คือ น่าจะเปอร์เซ็นต์ชนะเยอะมากๆเลยนะครับ มันมีเสียงอะไรข้างหลังเราไม่รู้นะ มีรถนะครับมันจะมีคนนะ เขาน่าจะงูนะ แต่ว่ามีคนเดินฝั่งนู้น เห็นป่ะผู้ชม หลังเรามีคนนะครับเมื่อกี้ได้ยินเสียง First person มันจะสนุกตรงแบบนี้นะครับคุณผู้ชม มันมีคนวิ่งอยู่ในบ้านนะครับ ตอนนี้เหลือกันอยู่4คนนะตรงนี้เหมือนจะมี1ตัวไม่ก็2นะ แล้วก็เห็นฝั่งนี้อีก2ตัว น่าจะครบนะครับ มีเสียงคนวิ่งอะ หลังมีฮะเมื่อกี้ ผมกระตุกอะไม่นะผู้ชม โอเคฮะ ฝั่งนี้เขาต้องเข้าวงนะยังไงเขาต้องมาหาเรานะคุณผู้ชม แต่เราจะลำบากฝั่งนู้นนะครับ เราต้องสโมกปิดไว้ก่อนปะ ผมยังไม่เห็นตัวฝั่งนี้นะ เขาแปะสโมกอะ ตรงนู้นนะ เราต้องเดินแล้วคุณผู้ชมตายคือตายนะ ผมจะให้เขายิงกันก่อนนะครับ จะไม่รีบนะ ใครรีบน่าจะเป็นฝ่ายแพ้นะ ตัวชิดบ้านนะครับ เราจะเล่นได้นะครับหลังนี้ เจอแล้วคนหนึ่ง เด็กตัวฮะ กดดันนะคุณผู้ชม เขารู้ตำแหน่งเราแล้ว เราก็เห็นเขาแล้วเหมือนกันนะ FPP จะสนุกตรงนี้นะคุณผู้ชม โอ้โห คุณผู้ชม แหม แชมป์แล้วฮะโอ้โหถือว่าสุดยอดไปเลย แหมตาแรกตั้งแต่เล่นมาถือว่าอันนี้น่าจะเป็นตาที่4ที่ผมเล่นนะโซโล่โอ้โห โอเคครับได้ SS นะก็ถือว่าไม่เลวเนาะ <laughs> เราไม่เลวนะแหมเราก็เก่งอยู่แล้วเนี่ยโอ้สุดยอดไปเลย ว้าว นี่ก็จะเป็น rank นะ มีหมด rank เนี่ยคุณผู้ชมเหมือนในคอมเลยปะแล้วก็จะมีรางวัลให้เราด้วยนะครับ ซึ่งรางวัลใน rank ก็ผมไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะ แต่ว่ามีรางวัลแน่นอนนะครับ เกมเปิดใหม่ช่วงนี้ก็มาเล่นกันเยอะๆนะคุณผู้ชม อาจจะมีบั๊กมีอะไรที่ยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ แต่ก็เกมสนุกดีนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะมีพวก Battle Pass อะไรอย่างงี้นะ แล้วก็จะมีพวกกล่องให้เราสุ่มนะครับ ซึ่งกล่องนี้เราสามารถสุ่มได้นะครับ โดยใช้เจ้าเหรียญข้างบนนี้เลยนะครับ ผมมีอยู่ 27 นะ ผมคิดว่าผมจะต้องเก็บอีก 3 อันแล้วมาเปิดสุ่ม 30 นะ ผมอยากได้ชุดน้องแมวนี้นะครับ ก็น่ารักดีนะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะ สุ่มทีเดียว แล้วก็จะมีการเติมเงินนะครับ ก็จะมีกล่องมากมายเลย กล่อง อันนี้ก็สวยนะคุณผู้ชม โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ ขออภัยที่ห่างหายไปนานนะคุณผู้ชม ก็มีงานนิดนึงนะครับ ถ้าว่างแล้วก็จะลง Minecraft ให้ดูด้วยนะ วันนี้ก็มีเวลานิดนึงก็เลยมาอัดเป็น PUBG New State นะครับ เพราะเกมเพิ่งเปิดใหม่เลย ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Play Store นะครับ หรือว่า iOS ก็โหลดได้ที่ App Store นะครับ ก็ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ ใครอยากเล่นด้วยก็คอมเมนต์บอกได้นะครับสำหรับนี้ก็บ๊ายบายครับ เจอกันครับ